สวัสดีครับ พวกเราชุมชนชาวไลน์แมนจรัญ77นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวพาไปกินคั่วกลิ้งกันร้านปากใต้ อยู่หน้าวัดภาณุรังสีตรงนี้ฮะโคตรเด็ดแบบ ของแท้พัทลุงเลยอ่ะ อ้าวบ้า ร้านนี้มีออเดอร์ LINE MAN พวก Grab ปะ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ คืนนี้ก็รับงานไปแล้วครับ300 400ก็ชวนมากินข้าวร้านนี้ก็อร่อยนะใครอยู่จรัญก็ มากินกันได้นะครับ ชื่อร้านว่าคั่วกลิ้งนะอยู่ตรงนู้นเลยใกล้ๆ
อย่างเดียวเหรอ
เอาคั่วกลิ้งเดียวเหรอพี่
คั่วกลิ้งหมูแกงส้มครับ
อย่างเด็ด จบเลย
เป็นไงครับเอาไปกี่แจ๊ะครับ
มากเลยสู้ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
โคตรเผ็ดเลย
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือแล้ว สุดยอดถ้าใครแบบอยากลองของเผ็ดหรือแม่งแบบ ต้องลองอ่ะผมว่าเผ็ดนะ จากที่แบบกินแบบร้านปากใต้ก็มี4-5 ร้านนะเช่นจรัญบางพลัดบางอ้อ ผมว่าร้านนี้แม่งเผ็ดสุด โหดอ่ะ
นี่เดี๋ยวไปไหนต่อครับเนี่ย
ขับ LINE MAN ให้ครบ500ตั้งเป้าหมายวันละ500แบบน่ารักน่ารัก
ได้กี่ร้อยแล้วครับ
300 บาท น่ารักน่ารัก ยังไงติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ ไม่เท่ว่ะ เนี่ยผมตามมาดูเมื่อกี้กินข้าวแกงปักใต้เสร็จก็คือ <coughs> มันมีตลาด นัดนะฮะหน้าวัดภาณุรังสี แล้วมันมีร้านหนึ่งก็คือถือว่าโอเคเลยสำหรับพวกเราชาว ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ เนี่ยอย่างเสื้ออย่างเงี้ยครับตัวละ40 บาท ผมว่ามันสภาพดีมากเลยนะคือสภาพมันแบบ คือ มันไม่ได้แพงอ่ะ40 บาทเนี่ยผมก็ซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมา20ครับตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า แม่ง made in England ด้วยไม่รู้จีนปั๊ม England แต่คือผ้ามันดีมากนี่ครับดู made in USA เนี่ยไซส์ L ที่ผมซื้อมา20 บาทแล้วดูลาย เนี่ยผมว่าวันนี้ผมจะซื้อสักตัว เวลาขับ Grab จะได้เปลี่ยนเนี้ยขับ LINE MAN อะไรเงี้ย ผมว่าจะซื้อสักตัวหนึ่ง คือถ้าใครแบบอยู่แถวนี้แนะนำเลยร้านนี้โห ของแม่งเยอะมากแล้วดูดิอ่ะเดี๋ยวผมดูเลือกเลย เนี่ยตัวเนี้ยฟูจิอะไรเงี้ย ผ้านุ่มแบบใส่ขับรถแล้วมันสบายไงเรื่องเรื่อง เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ วินเทจเรโทรได้หมดอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย40 บาทอะเธอ เดี๋ยว เนี่ย40 บาท เอาตัวว่า เนี่ยช่องสามเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะผมได้แล้วผมแบบถือกล้องมาที่ทีมงานเลยช่องสาม แล้วดูดิ โอ้ สภาพแบบโอเคเลยอ่ะ ดีมาก อย่างเงี้ยโอ้โหสีส้มสีม่วงผมชอบ แม่งเท่ว่ะ ที่ตัวนี้แม่งเอาไปใส่ได้ดนตรีได้นะ ผมว่าผมถูกใจสีม่วง
ไม่เอาช่องสามอ่ะ
ฮะ
ช่องสามอ่ะเฟี้ยว
ต้องสามเหรอ
<laughs>
ใส่มานี่ VC เดโลเลยนะ ดูดิ
เออ
ใส่ขับรถแล้วมันสบายอะนะ สบายเอ๊ะโถเรื่องเล่าเช้า
โคตรหล่ออ่ะอุ้ยแล้วเราจะเอานี้ด้วย
นี่เออ
อันนี้ limited นะ
limited เลยปี
เอาจริง
4แล้วนะ
ต้องดูรายการแล้วถึงจะได้นะ
คุณใส่ไปหา
หายาก
สรยุทธ์เลยเนี่ย
ไอ้ตัวนี้หายากจริงๆ ผมบอกเลย
เรื่องเล่าเช้านี้ เออแม่งฮาว่ะ ไทเกอร์เบียร์ แต่ตอนนี้ผมก็เพิ่งหัดขับ LINE MAN นะฮะได้ประมาณ 3-4 วัน ก็เลยจะมาลองหาเสื้อดูว่า ตัวไหนดี
เอา LINE MAN LINE MAN ต้องสีเขียวเปล่า
เออเนี่ยสีเขียว มันก็ จะร้อนไหมอะตัวเนี้ย น่าจะร้อนอ่ะดิ เราก็ลองเลือกดูแล้วกัน เฮ้ยมองไปมองมาเหมือนใส่ชุดช็อปยังไงไม่รู้เนี่ย ผมเด็กเย็บโน อย่ามาตีผมนะครับผม เป็นไลน์แมน นี่เดี๋ยวพาไปดูรถพวกเราดีกว่าว่าพวกเราใช้รถอะไรกัน นะประหยัดน้ำมันสุดๆนี่เป็นรถพวกเราครับนี่เป็นรถตากล้องนะครับ เป็นรถ Super Cub
อันนี้
ประหยัดน้ำมันไหมพี่ตัวนี้
ประหยัดครับ
เนี่ยผมว่านะ แม่งแบบคือมันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วมันก็ได้สไตล์ด้วยไงมันก็ดูแบบคลาสสิกวินเทจด้วย เนี่ยดูดิคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่อะพี่
ซื้อมา35,000ครับ
35,000ใช่ไหม35,000ไมล์กิโลอะ
ไม่ถึง1,000 โลครับ
ไม่ถึง1,000 โลใช่ไหมแม่งโคตรถูกเลยนะแล้วดูดิไปติดแบบมันติดอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ติดอย่างนี้เท่าไหร่น่ะ
ติดแล้วครับ
เท่าไหร่อ่ะ
800ครับ
800เหรอ
ครับ
อันเนี้ย
อันนี้900ครับ
อ๋อ900ก็คือแบบชุดนี้แบบ พิซซ่านี่สบายเลยใช่ป่ะ
ได้ครับผม
ดีอ่ะแล้วนี่ก็ทำติดใส่เสื้อกันฝนได้
ได้
แล้วนี้คืออะไรที่รองอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
คือสวยๆเนี่ย แล้วผ่อน ถ้ามันผ่อนมันก็เดือน2,000 กว่าบาท
ใช่ครับผม
ผมว่าเนี่ยก็ คือผมชอบ C70 อยู่แล้วไง C5
C70 ใช่ป่ะอันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรครับ Super Cub
Super Cub ครับผม ปี 2000อะไรเนี่ย
รถ 2021ครับ
2021ไปดูรถผม นี่ เหมือนกันแต่ผมไม่ใช่2020 เป็นสีครีมแต่ผมรถผมเพิ่ง ขับไลแมนได้ประมาณ 3-4 วันก็เลยไม่ได้ติดอะไรเลยก็ติดไปก่อนเดี๋ยวว่าจะติดตะกร้าข้างหน้า save งบ เนี่ยฮะ ก็ติดสติ๊กเกอร์ มีพวก แต่งได้สวยงามเลยเห็นปะนี่มีสารเขียว
โอเควันนี้เราเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ
โอเคครับ ไปวิ่งแก๊ปก่อนนี่ก็ประมาณ 4:20 แล้วโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับถ้ามีอะไรน่าสนใจก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เพราะแรงคนจน ไปแล้วเว้ย ผมเป็นนักดนตรีกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ สถานการณ์ที่ผกผันความมันจึงเกิดขึ้น ก็เลยต้องมา ลองขับแก๊ป เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าลืมนะครับน้องๆเวลา เพื่อนๆนะครับใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่ แมสนะครับ
ครับผม
เราก็จะสามารถ ขี่ได้แล้วนะครับสวัสดีครับขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมเย้